ฮัลโหลทุกคน วันนี้มีของเด็ดมาเมาส์ คือถ้าใครกำลังมองหาบลัชไลท์เตอร์ที่ครบจบในตลับเดียว ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คือ บลัชไลท์เตอร์ตัวนี้เขาใส่ 2 เนื้อสัมผัสมาด้วยกันในตลับเดียว ฝั่งหนึ่งเป็น blush เนื้อ matte สีชัด ไม่เป็นคราบ ส่วนอีกฝั่งคือ highlighter เนื้อ shimmer ที่แบบ glow หรูหรา วิ้งกำลังดี ไม่โป๊ะ และที่ชอบมากคือ เนื้อมันเนียนมาก คือช่วยเบลอรูขุมขนดีจริงค่ะ แล้วติดทน คุมมัน ไม่หลุดระหว่างวันเลย มาใหม่มาแรง 3CE นั่นเอง แต่ 3CE บลัชไลท์เตอร์มีทั้งหมด 7 สีเลยนะคะ ทั้ง warm tone cool tone มีให้เลือกตามสีที่ชอบ วันนี้เลือกสีที่ขายดีมาแนะนำ 3 สีค่ะ สีแรกเลย Lazy Talk สีเนี้ยสาย everyday ต้องรัก มันเป็นโทนชมพูอมน้ำตาลนิดๆค่ะ ปัดแล้วดูผิวสุขภาพดี สวยหวานแบบไม่แบ๊วเกิน มาต่อกันที่สีที่ 2 Sleek สีเนี้ยเกาเวอร์ ออกชมพูบานเย็นบานเย็นค่ะ มีความไฮโซแบบไม่ต้องพยายาม เหมาะกับผิวขาวไปจนถึง 2 สีเลย ยิ่งลงไฮไลท์ทับนะ glow สะใจเลยค่ะ สีที่ 3 Middle Hive อันเนี้ยคือลูกรักสายแฟชั่น มันเป็นโทนพีชตุ่นๆ ที่เอาอยู่ทั้งลุคสุภาพ ลุคเปรี้ยว ใครชอบแต่งหน้าโทนส้มทองหรือชมพูตุ่น สีเนี้ยคือ match มาก ส่วนสาว warm มีสี Color Flush Beige Owl และสาว cool มีสี What If Early Now วิธีการปัดแก้มตามรูปหน้า 1. หน้ากลม เริ่มจากกึ่งกลางแก้มค่ะ บริเวณใต้โหนกแก้ม ปัดเฉียงขึ้นไปทางขมับ รูปสามเหลี่ยมเล็กๆ เลี่ยงการปัดเป็นวงกลมบริเวณกลางแก้มนะคะ เพราะจะยิ่งเน้นความกลม 2. หน้าเหลี่ยม ปัดเป็นวงรีบริเวณกลางแก้ม ลากเบาๆเฉียงขึ้นทางขมับค่ะ แต่ไม่เกินโหนกแก้มนะคะ เติม shimmer บางๆที่โหนกแก้ม เพื่อดึงสายตาให้ดูนุ่มขึ้น 3. หน้ายาว ปัด blush ในแนวขวางค่ะ ไม่เฉียงนะ เริ่มจากกึ่งกลางแก้ม ลากไปทางข้างแก้ม เหนือมุมปาก เพิ่มสีเล็กน้อยบริเวณขมับด้านข้าง เพื่อดึงหน้าให้ดูสั้นลงค่ะ 4. หน้าไข่ หน้ารูปวงรี ปัดเฉียงขึ้นจากพวงแก้มถึงขมับเบาๆ สามารถไล่เป็น C shape ผสมกับไฮไลท์ที่โหนกแก้มได้ค่ะ อย่าปัดต่ำเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้หน้าดูตก และ 5. หน้าหัวใจ เน้นปัดตรงกึ่งกลางพวงแก้มค่ะ ให้ดูสดใส แต่อย่าปัดสูงเกินไปนะคะ ให้คงอยู่ที่ระดับกลางแก้ม เติมความกลมกลืนบริเวณกรามเบาๆได้ พูดตรงๆนะคะทุกคน ตั้งแต่บีมได้ลอง blush ของ 3CE แทบไม่ค่อยจะหยิบ blush ตลับอื่นออกมาใช้เลยค่ะ เพราะว่ามันครบ ทั้งคุมมัน เนื้อเนียน แล้วก็สีแน่น แถมตัวไฮไลท์อะค่ะ ก็ไม่วอกจนหลอกตา ถ้าใครอยากเริ่มนะคะ จากการปัดแก้มอยากให้ลองเริ่มจาก 3 สีนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันปังทุกโทนผิว ไปช็อปได้ที่วัตสัน